ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง สส.สงขลา เขต 5 รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายเปิดสำนักงาน สส.เดชอิศม์ ขาวทอง ที่ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา พบปะพี่น้องประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา ดร.อนุวัฒน์ แก้วสว่าง นายกเทศมนตรีตำบลกำแพงเพชร นำอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ทสม. เทศบาลตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ เข้าปรึกษาหารือรับนโยบายเรื่องราวของการทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อม การดูแลสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เทศบาลตำบลกำแพงเพชร นายเวียง จันทฤทธิ์ นายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง เข้าพบปรึกษาโครงการเพื่อแก้ปัญหานำสู่การพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลบางเหรียง นายอาหรีม ไกรรักษ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 15 ตำบลท่าชะมวง อำเภอรัตภูมิ เข้าขอความช่วยเหลือติดตามเร่งรัดปัญหาระบบน้ำประปาหมู่บ้านในพื้นที่หมู่ 15 ตำบลท่าชะมวง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ ขอให้ช่วยติดตามเร่งรัดปัญหาระบบน้ำประปาหมู่บ้านเช่นเดียวกัน นายกชายบอกว่าทุกวันเสาร์ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนมีปัญหา มีเรื่องราวอยากจะพบปะหารือกับ สส. กับตนเอง ขอเชิญได้ที่สำนักงาน สส. เดชอิศม์ ขาวทอง ตำบลคูหาใต้ หน้าเขาคูหา อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ตามดูผู้แทนนายกชาย สส. เดชอิศม์ ขาวทอง